สวัสดีครับผมท็อปมิร่าพาตะลุยนะฮะวันนี้เราก็มาดูรถกระบะของเรานะครับผม วันนี้ผมก็ตัดสินใจแล้วว่าผมจะปล่อยกระบะออกคันใดคันหนึ่งนะครับผมก็มีกระบะแดงคันนี้เดี๋ยวมาดูกระบะแดงคันนี้ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย นะ รถจอดอย่างเดียวเลยนะครับผม ช่วงนี้ไม่ได้ขี่นะเพราะรถมัน มีค่อนข้าง ขี่ไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดู กระบะแท้นะครับผมป้ายดำคันนี้ นะ นี่ครับผมจุดสังเกตเลยติ่งสองติ่งคันนี้คือแท้แน่นอน สังกัดมิร่าพาตะลุย นะครับมาดูออปชั่นภายใน นะ แต่นะครับผมอันนี้ผมถอดแบตไว้นะไม่ได้ขี่ก็เลยถอดแบตไว้ นะครับผมเครื่องเสียง คันนี้เต็มลำ เบาะอแวนสโต้เกียร์ออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้พวงมาลัยโมโมแท้นะ เฉพาะพวงมาลัยคันนี้ก็โอ้เท่าไหร่แล้วนะฮะ นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมคันนี้ผม ก็คิดอยู่นานนะเพราะมันมี2คัน ผมมี2คันผมจะเลือกขายคันใดคันหนึ่งนะครับส่วนใครที่สนใจ โทรเลยนะฮะโทรมาคุยกันเลยเอาคนที่เข้าใจรถมิร่านะ คันนี้พร้อมขี่ ไม่ต้องเก็บอะไรแล้วเครื่องเสียงทุกอย่างไฟฟ้าทุกอย่าง พร้อมใช้นะฮะ นะ หลายๆคนก็เคยดูแล้วแหละใน EP ที่1นะครับไปดูได้เลยรถคันนี้นะ ใครสนใจราคาก็โทรมาคุยเดี๋ยวผมจะพาไปดู อีกคันหนึ่งนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับผมก็เป็นอีกคันหนึ่ง ที่ผมจะขายนะฮะนะมี2คัน ใครสนใจก็มาเลือกเอาเลยคันใดคันหนึ่งนะฮะใครมาก่อนได้ก่อนนะ กระบะแท้นะครับผมตัวนี้ กรมีครบนะฮะ โหนกหลัง ตัวนี้นะครับ ก็เป็นกระบะแท้เดิมๆบางๆคันนี้นะฮะ คันนี้เป็นเครื่อง JB JL นะครับผมเดี๋ยวมาดู รีโมทนะฮะปลดล็อก ปลดล็อกแล้ว นะครับ นี่ภายในเครื่องเสียงพร้อมนะครับผม มีรูเนี่ยฮะเครื่องเสียง ใช้งานได้คันนี้ก็ เอาเป็นว่าคันนี้ถ้าใครไม่ติว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะ ก็สามารถขี่ได้เลยขับขี่ได้เลยนะครับผม ตามพวงมาลัยมีวัดลงวัดรอบให้นะครับ นะ พวงมาลัย power แล้วนะครับเป็นไฟฟ้า เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ เดี๋ยวดูภายในไปก่อนนะ เบาะแต่งบายสีแดง ตัวนี้ก็เป็นไฟฟ้านะครับผมไฟฟ้า มองข้างทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะคันนี้ใครสนใจยังไงมันคือรถมันพร้อมใช้อยู่แล้วนะครับผม ราคานี้ผมยังไม่ได้เก็บอะไรนะก็มีแค่ช่วงล่างนะครับที่ต้องไปเก็บแค่นั้นเองนอกนั้นเครื่องยนต์ทุกอย่างดี นะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันว่าเป็นยังไง นะ ขอดึง โอเค นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะคันนี้นะครับ ภายในก็สวยๆอยู่นะไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคันนี้ มาดูเครื่องยนต์ อึ๊บนี่ ผมขอขำนิดนึงนะฮะ นี่เครื่องยนต์เป็น JB JL นะครับผมคอแยกนะ คอแยกง่ายต่อการ service เวลาขับขี่ทางไกลแล้ว ตัวเนี้ยมันจะไม่ร้อนฮะคอยไม่ร้อนนะครับเครื่องยนต์เป็นหัวฉีด หม้อน้ำมีเนียมแบตก็ยังใหม่อยู่นะคันนี้พร้อมใช้เลย นะครับ คันนี้เป็นรหัสตัวถัง L80 นะครับผม L80 นะเป็น P1 นะครับ โอ้ขับขี่ เกียร์ธรรมดาคือข้อดีของเกียร์ธรรมดานะครับ มันจะขับขี่ได้ smooth เร็วแรงกว่าอัตราทดรอบดีกว่า ไอเกียร์ออโต้นะ แล้วก็ความคงทน ทนกว่าเกียร์ออโต้นะครับผม อันนี้สำหรับที่ผมใช้งานมานะเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดา ข้อดีข้อเสียมันก็มีอยู่ทั้งสองเกียร์นะ เกียร์ธรรมดาก็จะยากหน่อยสำหรับรถติด มันจะทำให้ปวดขาแค่นั้นเองนะครับที่เหลือก็ขับขี่ทางยาวๆนี่สบาย นะ โอเค นะครับก็เป็นกระบะ คือโช้คเนี่ยเป็นสตัดปรับเกลียวนะฮะปรับสูงต่ำได้นะตัวนี้ แม็ก13นะครับผมยาง นันกังด้วยนะ NS2 เนี่ยยางตัวนี้แพงนะเส้นหนึ่งก็เกือบ 2,000 นะฮะ โอเครถช่วงล่างเดิมๆแห้งๆไม่มีผุนะ ถ้าติที่ว่าใครบอกว่าสีไม่สวยแต่ผมว่าสีอย่างเงี้ยก็เอาได้อยู่นะ ฮะทรงดี ถ้าใครได้ไปก็จัดทรงหน่อยจับโหลดหน้าหน่อยหลังโหลดมาหน่อยก็สวยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น กันชนหลังสั้นนะครับผมไม่ได้ยื่นเยอะนะ ท่อแต่งสวยงาม นะ ใครที่สนใจรถกระบะหาอยู่นะมันเป็นรถที่หายากนะรถกระบะ เพราะว่าในบ้านเราก็มีแค่ 2,000 คัน นะครับผม อันนี้ผมมีเก็บ2คันแต่ทีเนี้ย ผมก็อยากจะขายออกไปคันหนึ่งนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงโทรมานะครับ ส่วนเรื่องราคาคันนี้ผมเปิดไว้ที่ 79,000 บาทนะ ราคาเนี้ยผมจะทำช่วงล่างให้คุณด้วยนะครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับ เพราะว่ากระบะไม่ค่อยมีนะราคาส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็ 200,000 อัพนะ ถ้ารถวางเครื่องทำอะไรหมดมาแล้วเนี่ย ยังไงก็ต้องมีแตะเกือบ 200,000 แน่นอน แต่คันนี้เสนอขายให้ทุกคนแบ่งเรียกได้ว่าแบ่งกันใช้ดีกว่า 179,000 บาทนะครับ สนใจโทรหาผมโดยตรงนะครับ นะต่อรองยังไงก็มาคุยกัน แต่ถ้าผมไม่ได้เก็บช่วงล่างให้เอาไปเลย 170,000 บาท 170,000 บาทนะ อันนี้คือผมไม่เก็บช่วงล่างให้นะ เก็บช่วงล่างชุดหนึ่งก็ต้องมีหมื่นกว่าบาทนะครับผม นะก็ประมาณนี้ ใครสนใจติดต่อมากระบะแท้ๆเนี่ยหายากนะครับ ชั่วโมงนี้นะผมมีอยู่2คัน คันหนึ่งก็พร้อมนะ โอเค ใครสนใจไงก็ ติดต่อหาช่องเราได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ท็อปมิร่าพาตะลุยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ โอเค ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ